สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ ห้าร้อยเก้าสิบสาม กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับผมพระเครื่องเครื่องรางนะครับผมหรือว่าพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วถูกใจดูแล้วชอบใจนะครับดูแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับศูนย์เก้าศูนย์นะครับผมสามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหกนะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี เลยนะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับดูให้ชอบใจว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขไหนนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็จะจดเป็นหมายเลของค์พระนะครับผมไว้ได้เลยนะครับผมผมจะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงด้านบนนี้นะครับไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่ยี่สิบห้าตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถนะครับผมจะพิมพ์ไลน์บอกผมก็ได้นะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับช่องทางการติดต่อก็อยู่ตรงด้านบนนี้เลยนะครับผมเราก็พิมพ์ได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมพี่ๆนะครับแค่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมเพียงเท่านี้ก็สามารถสั่งเช่าบูชาได้เลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มนะครับกันที่หมายเลขที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมเปิดมานะครับผมจะเป็นนะครับเหรียญเจ้าสัวนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผมเหรียญเจ้าสัวนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับผม เป็นเจ้าสัวนะครับผมนี่นะครับสามองค์แบบนี้นะครับผมชุดกรรมการปีสามห้านะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับเหรียญเจ้าสัวสำนักสุสานไตรรักษ์นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมชุดสามองค์แบบนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้พร้อมกันทั้งหมดสามองค์เลยนะครับผมราคานะครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผมจะได้สามองค์แบบนี้เลยนะครับพี่ๆลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพัน บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ ด้านหลังมีเป็นต่อโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับผมเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับผมรายการหมายเลขที่หนึ่งนะครับผมใน อี พี นี้นะครับชุดสามองค์เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ถัดมาเป็นองค์ที่สองนะครับผมในชุดนี้นะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการหมายเลขที่ หนึ่งนะครับผมใน อี พี นี้นะครับเหรียญเจ้าสัวนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผม นี่นะครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผม หนึ่งพัน บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นองค์ที่สามนะครับผมในชุดนี้นะครับองค์สุดท้ายในชุดนี้นะครับผมก็จะเป็นเจ้าสัวนี่นะครับผิวสวยนะครับผมทุกองค์นะครับพี่ๆตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก่อนนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ไลน์ แอดเลยนะครับผม หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมหรือว่าจะโทรมาก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า นะครับ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมโทรติดต่อสอบถามนะครับเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ นี่ก็จะเป็นหมายเลขที่หนึ่งนะครับผมชุดนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเจ้าสัวนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญรุ่นไตรมาสนะครับผมเนื้ออัลปาก้านะครับผมของหลวงพ่อรวยนะครับองค์นี้นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขสองนี้นะครับ เหรียญไตรมาสนะครับผมหลวงพ่อรวยนะครับสี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับองค์นี้นะครับผม นี่นะครับ ต่อโค้ดหมายเลขตรงด้านล่างนี้นะครับผมนี่นะครับเป็นรุ่นไตรมาสห้าเก้าเก้าห้านะครับหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับผมนี่นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สามนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวันนี้ผมได้มาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับท่านใดที่ชอบไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาลงกล้องให้ดูที่องค์พระกันก่อนเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขสามนี้นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมองค์นี้นะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมรุ่นแรกนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหลังยันตรีนะครับ นี่นะครับฉลองอายุครบนะครับผมแปดสิบปีนะครับผม ปีสองห้าหนึ่งศูนย์นะครับพี่ๆหลังยันตรีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่สามนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สี่แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม องค์นี้จะเป็นนะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับผมนี่นะครับเตารีดนะครับผมพิมพ์ใหญ่เนื้อโลหะผสมปีสองพันห้าร้อยห้านะครับผมวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับหมายเลขนี้นะครับผมมาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรเหมือนกันนะครับพี่ๆองค์นี้ผมได้มาพร้อมกันเลยนะครับรายการหมายเลขที่สี่นี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคานะครับผม นี่นะครับแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดนะครับผมหลังเตารีดนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับผม นี่นะครับ แปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมแปดร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับผมหลังเตารีดพิมพ์ใหญ่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นหมายเลขที่สี่แล้วนะครับผม พูดคุยราคากันได้นะครับผมทุกรายการนะครับผมติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้ตลอดเลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับผม รายการนี้นะครับผมจะเป็นหลวงพ่อทวดหลังหนังสือนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ หมายเลขห้านี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับผมหลังหนังสือพิมพ์ใหญ่นะครับผม นี่นะครับพิมพ์ตัวทอหลังหนังสือองค์นี้นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ท่านใดดูแล้วสนใจนะครับหรือว่าจะสนใจคู่กันกับหลังเตารีดก็ได้นะครับผมก็มีราคาพิเศษให้นะครับ สอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับองค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีปลายทางนะครับผมพี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขหกแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคาแบ่งปันนะครับ สำหรับพระสมเด็จหมายเลขที่หกนี้นะครับผมองค์นี้นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม ห้าร้อยบาทนะครับจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ดูผิวกันได้นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับผม หมายเลขที่หกนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่เจ็ดแล้วนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะครับจะอยู่ในเลี่ยมเหมือนกันเลยนะครับพี่แต่ผิวจะแตกต่างกันออกไปนะครับผมนี่นะครับองค์นี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบนะครับผมดูกันได้ชัดๆเลยนะครับ อยู่ในเลี่ยมสวยๆเลยนะครับผมนี่นะครับ เลี่ยมจากเจ้าของเดิมมาเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่เจ็ดนี้นะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญนะครับผมอันนี้น่าจะเป็น พระเนื้อชินที่ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าพระอะไรนะครับผมถ้าได้ทราบข้อมูลก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อโลหะนะครับพี่ๆเป็นเหรียญโบราณนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆรอยจานด้านหลังนะครับผมมีด้วยนะครับ คล้ายๆมันจะเป็นเอ่อเหมือนจะเป็นจานของหลวงปู่บุญเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นพระปากน้ำนะครับผมพระผงของขวัญนะครับผมองค์นี้นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระผงของขวัญนะครับผมหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับพี่ๆหลวงปู่ทวดนะครับผมองค์นี้นะครับ แบ่งให้ในราคานะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ สำหรับหลวงพ่อทวดนะครับผมองค์นี้นะครับผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับเป็นหล่อโบราณนะครับผม ดูผิวกันได้นะครับผมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ หกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่สิบนี้นะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขสิบเอ็ดนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญเหนือดวงรุ่นแรกนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับพี่ๆหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆเป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำหรือไม่ก็เป็นเนื้อชนวนมวลสารนี่แหละครับหมายเลขนี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบเอ็ดนี้นะครับ นี่นะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนส่งแก้แปะนะครับผมอำเภอเมืองนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ อายุ เจ็ดสิบห้า ปีนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นพระนอนนะครับพี่ๆอันนี้น่าจะเป็นวัดใหม่อมรตรสนะครับผมเป็นพระกรุนะครับผมองค์นี้นะครับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบสองนะครับเปิดให้ในราคานะครับผมรายการที่สิบสองนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับรายการหมายเลขที่สิบสองนี้นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับด้านหลังจะมีเป็นประทับตราแบบนี้นะครับผมเป็นวัดใหม่อมตรสนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมเดิมๆเลยนะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขสิบสามแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระผงสุพรรณนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับรายการหมายเลขนี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับนะครับผมพระผงสุพรรณหมายเลขที่สิบสามนี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม จัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับห้าร้อยห้าสิบนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสี่แล้วนะครับคู่นี้นะครับผมจะเป็นพระรอดกับพระเปิมนะครับพี่ๆเป็นพระลำพูนทั้งคู่เลยนะครับผมอยู่ใน เลี่ยมขดลวดเก่าๆแบบนี้เลยนะครับสององค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้คู่กันนะครับผมคู่นี้หกร้อยบาทนะครับก่อนอื่นเลยผมจะลงกล้องให้ดูที่พระรอดกันก่อนเลยนะครับผมนี่นะครับ ผมได้มาก็คืออยู่ในขดลวดแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับสององค์นะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสององค์หกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นองค์แรกนะครับผมถัดมาก็เป็นพระเปิมนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นองค์ที่สองนะครับผมในหมายเลขที่สิบสี่นี้นะครับผม ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการหมายเลขที่สิบสี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสององค์นะครับผมหกร้อยบาทนะครับผมสององค์หกร้อยนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขสิบห้าแล้วนะครับรายการนี้จะเป็นนะครับผมปิดตาปูโต๊ะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้สองนะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ นี่นะครับผมผิวสวยๆแบบนี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยห้าสิบเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบห้าแล้วนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขสิบหกแล้วนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นพิมพ์จัมโบ้สองนะครับผมแต่องค์นี้จะผิวสวยกว่าองค์เมื่อกี้นะครับองค์นี้ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทนะครับผม นี่นะครับองค์หมายเลขนี้นะครับเป็นหมายเลขที่สิบหกนะครับผม แปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับดูนิ้วมือนะครับผมคมชัดเลยนะครับผมดูใบหูนะครับ น่าจะเป็นเนื้อก้นครกนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมเนี่ยนะครับด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับผม ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบเจ็ดแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญดวงดีไหว้ครูปีหกเจ็ดนะครับหลวงปู่ศิลานะครับผมเนื้อทองฝาบาทนะครับผมหรือว่าเนื้อทองทิพย์นั่นเองนะครับผม หมายเลขที่สิบเจ็ดนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นนะครับท่านใดสนใจคู่กับรุ่นเหนือดวงนะครับผมก็มีราคาพิเศษให้นะครับผม สอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับยินดีพูดคุยกับพี่ๆทุกท่านนะครับผมนี่นะครับ จะเป็นเหรียญนะครับผม ไหว้ครูปีหกเจ็ดนะครับนี่นะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับ เนื้อทองฝาบาทนะครับผมหรือว่าเนื้อทองทิพย์นั่นเองนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบแปดแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้ห้าร้อยห้าสิบนะครับผม สำหรับนะครับผมเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ด้านหลังมีรอยจานแบบนี้เลยนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมสวยๆนะครับพี่ๆห้าร้อยห้าสิบบาทอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นเหรียญปูเอี่ยมนะครับผม วัดสะพานสูงขออภัยด้วยนะครับผมวัดหนังราชวรวิหารนะครับ องค์นี้สี่ร้อยห้าสิบนะครับผม ท่านใดดูแล้วมีมุมไปต่อหรือว่าดูแล้วชอบใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆ องค์นี้สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ผมจะพยายามนะครับผมลงกล้องให้ดูกันชัดๆนะครับผมเพื่อให้พี่ๆได้ ดูได้ชมกันนะครับผมว่าถูกใจองค์ไหนนะครับองค์นี้ก็สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมาหมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับอายุหนึ่งร้อยสามปีนะครับ หลวงปู่หมุนที่ตาสีโรองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงปู่หมุนนะครับพี่ๆนี่นะครับวัดบ้านจานนะครับ อายุหนึ่งร้อยสามปีนะครับผมจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมหลวงปู่หมุนที่ตาสีโรนะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็น พระนาคปรกนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับผม สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระนาคปรกนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมรายการหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองแล้วนะครับพี่ๆรายการที่ยี่สิบสองนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะครับผม พ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้อาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อจงนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญเสมานะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสามแล้วนะครับ รายการนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญโชคดีนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับปีสามสองนะครับพี่ๆเหรียญสวยมากนะครับผมนี่นะครับ เหรียญโชคดีนะครับผมหลังหนูนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมผิวนะครับดูนะครับยิ่งอยู่ในเลี่ยมยิ่งสวยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับวิสาขาบูชาไตรลักษณ์นะครับผมปีสามสองนะครับองค์นี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับผมรายการรองสุดท้ายนะครับจะเป็นเหรียญนะครับผมพระราชธรรมาภรณ์นะครับหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดดอนยายหอมนะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพัดยศนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับวัดดอนยายหอมนะครับพี่ๆปีสองห้าหนึ่งหกนะครับจริงๆผมมีสองพิมพ์นะครับพี่ๆจะมีพิมพ์ใหญ่อีกเหรียญหนึ่งด้วยนะครับ ถ้าพี่ๆสนใจคู่กันนะครับผมเดี๋ยวผมจะส่งรูปภาพให้ชมก่อนนะครับก็มีราคาพิเศษให้นะครับแต่องค์นี้องค์เดียวนะครับสี่ร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นพระศิวลีนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าของเกจิคณาจารย์ท่านใดนะครับ ไม่แน่ใจว่าของหลวงปู่โต๊ะหรือเปล่านะครับผมหรือว่าของหลวงพ่อกวยนะครับผม หมายเลขนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับนะครับผมเอ่อเป็นพระศิวลีนะครับผมเป็นรูปหล่อนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ รูปหล่อพระศิวลีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแลชอบใจนะครับดูแลถูกใจสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับศูนย์เก้าศูนย์นะครับสามสองห้าหนึ่งศูนย์เก้าหกนะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆนะครับผมเหมือนที่ผมได้แจ้งไปตอนต้นคลิปเลยนะครับผมเพียงแค่รับชมให้ชอบนะครับผมรับชมให้ถูกใจดูให้ชอบใจว่าสนใจพระรายการไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรนะครับผม ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ